อ่า ถามอาจารย์อารักษ์บ้าง ไอ้สินเชื่ออิ่มใจเนี่ย ไปไปมาๆ อย่างที่เมื่อกี้เรา เราลองสกัดตัวเลขแล้วเนี่ย มันดูต่ำเกินจริงกับเป้าหมาย และที่สำคัญคือว่ากำหนดขอบเขตพื้นที่การอำนวยสินเชื่อเนี่ย เฉพาะ
อืม
จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม
ครับ
แค่ประมาณ สิบ จังหวัด แล้วร้านผู้ประกอบการร้านอาหารอื่นๆที่อยู่นอก สิบ จังหวัดเนี่ย เขาไม่ได้บาดเจ็บล้มตายกันบ้างเหรออาจารย์
อืม
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันกำลังซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำให้มันยิ่งห่างออกไปหรือเปล่าอาจารย์ครับ
<chuckles> คือมันก็พูดลำบากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาคืออย่างที่พี่สุชัยบอกคือมันมาช้านะครับ
เออ เออ ครับ
เมื่อมันมาช้าเนี่ยทีนี้มันเสียหายเป็นวงกว้างนะครับพี่
อืม อืมนั่นน่ะสิ
ครับ คือคือถ้าถ้ามันมาเร็วเนี่ยนะครับแล้วมันจำกัดกรอบความเสียหายเอาไว้ให้ทันท่วงทีไม่ได้ปล่อยเกินเลย
ครับ อืม
ปล่อยจนลามปามจนแบบ
ครับ
ตายกันหมดอะพูดง่ายๆนะครับ
อืมอืม
อ่าถ้าเป็นลักษณะที่เมื่อสักครู่เนี่ยถ้ามันคุมได้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็สามารถขีดวงได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยเรารู้แล้วว่าใครสูญเสียอะไร
อา ใช่
เกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม
มันถึงเกิดความเป็นธรรมขึ้นมา แต่ถ้าวันนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยมีสินเชื่อประเภทนี้มาแล้วเฉพาะลูกค้าที่มีปัญหาอย่างเดียว
อือฮึ อืม
อ้าว แล้วไอ้ที่ถูกห้ามมาตอนนั้นห้ามทั่วประเทศมาตั้ง
เออ ใช่
เท่าไหร่แล้วเงินหายไปหมดอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วไม่ช่วยเหรอ
ครับ
แล้วมาช่วย
เออ
ตอนนี้เหรอเนี่ย มันก็เคยเกิดลักลั่นตรงนี้ขึ้นมาถึงความเท่าเทียมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็อย่างที่ที่ที่เราตั้งกันนะครับว่า เอ๊ะ ตกลงมันอิ่มใครอิ่ม <laughs> ไม่มีใครอิ่มอ่ะ
เออมันใครอิ่ม
ทุกคนในหิวแน่ๆเลยนะครับ
เออ
แล้วก็โทษนะ
ครับ
ถ้าจะพูดหยาบๆคือ
อืม
เอ่อ ทำไมไม่คิดให้ลึกนะฮะ
อืม
ทำไมไม่คิดให้ลึก ทำไมไม่คิดให้ครบถ้วน หรือว่าละเอียดกว่านี้
อืม
เพราะอะไรเพราะความเสียหายมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแค่เดือนที่แล้วครับ
ครับ ครับใช่
มันเกิดขึ้นมาจะสองปีแล้วนะครับพี่นะครับ
ใช่ใช่
อ่าเราเรากว่าจะเนี่ยนะนี่ปีครึ่งเอาอย่างน้อยๆปีครึ่งเห็นเห็นนะครับ
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยพูดกันตลอดเวลาก็คือว่าทำไมไม่ไปขีดวงหรือขีดอุตสาหกรรมที่ได้รับความเสียหาย
อืมอืมครับ
ก่อน สองก็คือต้องแยกประเภทครับ วันนี้เนี่ยนะครับสินเชื่ออันนี้เนี่ยออกมาแล้วคุณเล่นแฟลตหมดเลยเงื่อนไขเหมือนกันหมด
อืม อืม
แล้วกระจัดกระจายไปตั้งแต่อะไรครับอยู่ในห้าง
ครับ
จนกระทั่งถึงเป็นคีออสถึงเป็นห้องแถว
อา ครับ เออ
คือโทษนะครับร้านที่ตั้งในห้างกับร้านที่เป็นคีออสห้องแถวหรือร้านที่ตั้งในศูนย์อาหารคนละต้นทุนครับ
เออ ครับ ใช่
ลูกจ้างก็คนละแบบครับนะครับค่าเช่าค่าอะไรที่ต้องเสียให้กับห้างก็คนละแบบนะครับไม่มีอะไรเหมือนกันเลยครับมีตั้งแต่ขนาดใหญ่นะค่าเช่าเดือนละแสนก็มีนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
<laughs> ที่ที่เขาเช่ากันอยู่ตามห้างเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะฮะจนถึงค่าเช่าเดือนละอาจจะ ห้าพัน หมื่นหนึ่งเนี่ยนะครับแล้ว
เออตามตารางเมตรอา
ถ้า ใช่ครับแล้วถ้าค่าเช่าเดือนละแสน
ครับ
คุณให้เขากู้
เออ
up to หนึ่งแสนบาทให้เขาไปทำอะไรอะครับ
นั่นน่ะสิ
ครับ คือผมผมคุยผมคุยกับผมคุยกับหลายๆคนที่เขามีมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นิดนึงนะครับคือมี
อืม ครับ
ร้านค้าหลายร้านอยู่ตามห้างเนี่ยเขาบอกเลยขอโทษนะสมมุติว่าเขามีสักสามห้างเขาลงทุนเยอะนะครับมีสักสามห้างแต่ละห้างเนี่ยลงทุนไม่ต่ำกว่าสามล้านถึงห้าล้านนะครับ
เออ ครับ อืม ครับ
กว่าจะได้ร้านค้าหนึ่งร้านเพราะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น
เออ
requirement ของตามห้างเลยว่าคุณจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ อืม
บางห้างต้องจ่ายค่าเช่าล่วงหน้า
อืม
สามถึงหก
อืม
เดือนครับ
ครับ
แอดวานซ์ไปเลย
อือๆ
สามถึงหก เดือนนะครับ
อืม
เก็บเป็นมัดจำอะครับสามเดือน
ครับ
แล้วก็ล่วงหน้าอีกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือต้นทุนที่เขาลงไปเท่าไหร่เขาบอกขอโทษนะถ้าเขามีแบบนี้มีบริษัทหนึ่งแล้วมีอยู่สามห้างได้กู้แสนเดียวให้เขาไปซื้อโลงศพเหรอ
อืม อา ๆ อืม อ๋อ หนึ่ง นิติบุคคลเองนะโอ
ครับใช่ครับ
้ครับ
ใช่ครับครับ
ครับ
ให้ให้เขาไปทำอะไรให้เขาไปซื้อโลงศพเหรอหนึ่งแสน
โอ้โฮ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคืออย่างที่บอกเงื่อนไขมันไม่ได้ชัดเจนว่าตกลง
โอ้โฮ อะฮะ ครับ
เป็นทำเลเป็นพื้นที่หรือเป็นอะไรหรืออะไรยังไง
อืม อืม อืม
มันไม่มีความชัดเจนเลยนะครับ
ครับอืม
สองก็คือวงเงินครับคุณไม่ได้ตีกรอบพอคุณไม่ตีกรอบคุณก็เลอะละเลอะเทอะละมั่วละนะครับเพราะว่ามันถึงออกมาเป็นลักษณะแฟลตไงครับแฟลตแบบนี้คือไม่เกินแสนหนึ่งจบจบข่าว
อืม ครับ อืม อา ครับ
ไม่รู้ใครคิดให้นะครับต้องต้องต้องไปจัดการว่าเฮ้ยใครเป็นคนคิดให้คุณเนี่ยนะถึงคุณกล้าหาญที่จะบอกว่าคนที่มีธุรกิจอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็สามารถกู้ได้ไม่เกิน
เออ เออ อะฮะ ครับ อืม
หนึ่งแสนบาทคุณไม่รู้เหรอครับคนเข้าห้างเนี่ยเขาลงทุนระดับไหนถึงระดับไหนนะครับ
อืม ครับ เออ นั่นน่ะใช่
ไอ้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือคือคือถ้าจะตีกรอบว่าเป็น
อือฮึ
ร้านค้าที่อยู่ในศูนย์อาหารไม่ว่ากัน แต่ระบุให้ชัดแต่บอกว่าเป็นร้านค้าตั้งแต่อยู่ในห้างนู่นนี่ไปอะไรไปนะครับ
อืม ๆ ครับ อืม ครับ
ถัดมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลควรจะทำแต่ไม่เคยทำเลยนะครับแล้วเราก็พูดกันในรายการตั้งแต่วันแรกๆที่มีปัญหา
อืม ครับ อืม
ก็คือในฐานะที่ผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของศูนย์การค้าเนี่ยมีแค่ไม่กี่ราย
อืม ใช่
พูดง่ายนับหัวได้
ใช่
ทำไมรัฐบาลไม่ไปเปิดอกคุยกับผู้ประกอบการเหล่านี้ก่อนในเบื้องต้นนะครับว่า
เออ ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าของคุณมีปัญหาอันที่หนึ่ง
อืม อืม
ฟรีซค่าเช่าให้ก่อนได้ไหมสามเดือนหกเดือน
ครับ ครับ
หรือเสียค่าเช่าแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
นะได้ไหมนะครับเป็นเวลา
เออ ครับ
หกเดือนให้หลังอีกหกเดือนเสียแค่สามสิบแล้วก็ว่ากันถ้ายังไม่ดีก็ปรับไปเรื่อยๆและส่วนที่คุณขาดหายไปเนี่ย
อืม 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 อือฮึ
ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเอาไปลดภาษีได้
ครับ
หนึ่งจุดห้า เท่าหรือสองเท่า
อา อา ครับ
ไม่เสียอะไรครับไม่เสียอะไรรัฐไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวแต่แน่นอน
อืม เออ
อ่าไอ้ภาษีเนี่ยก็หักได้นะครับในอนาคตคุณจะให้เขาหักกี่ปีก็ว่ากันไปเครดิตไว้หักหักภาษีตอนที่มีกำไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาหักตอนนี้เพราะว่าห้างบางห้างก็มีปัญหาช่วงนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็จะไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องค่าเช่าที่มันเป็นปัญหามาตั้งปีกว่าละ
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่ อา อืม อืมใช่
ซึ่งไม่มีใครเคยพูดถึงนะครับไม่มีใครเคยพูดถึงเลยรัฐบาลไม่เคยมีมาตรการแบบนี้ออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ที่เป็นในลักษณะผู้ประกอบการร้านอาหารก็ดีหรืออะไรก็ดีที่อยู่ในศูนย์การค้าและจริงๆแล้วลักษณะเนี้ย
ครับ อืม อา ครับ อืม
ถามว่าคนเดือดร้อนเนี่ยเป็นร้านอาหารอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เออ
ครับ คีออสขายของต่างๆขายโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับร้านขายของกระจุกกระจิกคือร้านค้าทุกร้านในห้าง
ครับ อืม ครับ ครับ
ได้รับผลกระทบหมดเพราะไม่มีใครไปเดิน
ครับ ใช่
นะคุณคุณไม่ให้เขาทานข้าวใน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 ร้านอาหารเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ร้านอาหารไม่มีรายได้นะครับพี่
เออ ครับ อืม ครับ
ครับคนไม่ไปร้านอาหารคนไปถามว่าทำไมศูนย์อาหารสมัยห้างสมัยใหม่ที่เปิดถึงเน้นร้านอาหารครับเพราะเขาชวนคนไปทานอาหารทานอาหารเสร็จก็มาเดินซื้อของเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันในห้าง
เออ อืม ใช่ ครับ อืม ครับ
นะครับสูตรของห้างสรรพสินค้าสมัยใหม่จะเป็นในลักษณะแบบนี้
อา อืมครับ
ทำร้านอาหารทำอะไรเป็นตัวนำแล้วก็ร้านค้าที่เป็นร้านค้าขายของอะไรต่างๆจะเป็นตัวที่ได้รับผลผลประโยชน์เพราะฉะนั้นคุณยังไม่รู้
ครับ อืม ครับ
nature ของธุรกิจเลยแล้วคุณจะมาปล่อยกู้แบบนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม ครับใช่
ดังนั้นเนี่ยจุดตรงนี้ผมถึงผมถึงเรียนว่าก็ก็ก็เอานะเอามาออกมานะครับแต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สักแค่ว่าคิดแค่คิดในลักษณะนี้อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่บอกว่าสี่แสนรายผมคิดว่าคงจะพูดปนและกะจะหาเสียงครับหาเสียงว่าผู้ประกอบการเนี่ยจริงๆมันสี่แสนราย
อืม อือฮึ เออ ครับ
แต่ สองพัน ล้านเนี่ยปล่อย สี่แสน รายก็คนละ ห้าพัน
<chuckles>
บาทครับอืม
เออ มันมันดูแล้วเหมือนแบบ
เอาไปทำอะไร
เออ เด็กเล่นขายของอะ
อืม
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังผมผมมองว่าอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับรัฐบาลควรจะทำอะไรได้ดีกว่านี้เยอะนะครับโดยเฉพาะเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ อืม อืม
คุยกับผู้ประกอบการโทษจิ้มหัวได้ไม่ถึงสิบรายครับพี่พี่บ๊วยพี่สุรชัยนิดเดียวอ่ะคุณเรียกมาโต๊ะกลมครั้งหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วครับอ่าอยากได้อะไรถ้าจะให้ช่วยเหลือผู้ประกอบการแต่ต้องช่วยเต็มที่เลยนะค่าเช่าศูนย์เลยนะค่าอะไรศูนย์ก็ว่ากันไปแบบนี้นะครับนะก็ก็ว่ากันไปและก็ต้องอ่านปัญหาอีกว่าสมมุติว่าคนที่เขาเดือดร้อนมาจากการเช่าช่วงคุณจะดูแลต่อยังไงนะอันนี้ก็ต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์หรือมีอะไรให้ชัดเจนนะครับสิ่งหนึ่งที่จะรู้ได้ก็คือต้องให้เขามาขึ้นทะเบียน
ครับ ใช่ ใช่ใช่ เออ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ เออ ครับ อืม อือฮึ อือฮึ
ครับต้องให้มาขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียนอีกแล้วเหรออาจารย์ ขึ้นทะเบียนอีกแล้วเหรอ
ครับต้องขึ้นทะเบียนไม่งั้นมันไม่รู้ข้อเท็จจริงครับ
<chuckles> ครับ
ไม่งั้นมันไม่รู้ข้อเท็จจริงอย่างที่หรือจะเอาง่ายๆแบบที่พี่สุชัยทำกับราชประสงค์ไงครับคือวันนี้พอมันไม่รู้ว่าใครเป็นอะไร
อือฮึ เออ ครับ อืม ๆ ๆไม่มีข้อมูล
ถึงออกเงื่อนไขแบบมั่วๆไงครับ
อา
ถึงออกเงื่อนไขแบบ flat across the board ใช้เท่าเทียมกันนะฮะ
ครับ อืม
คนละไม่เกินแสนนึงซึ่งคิดไม่ออกครับมันก็คิดแบบนี้ไว้ก่อนแต่ถ้าเขารู้เขารู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับความ
อืม ครับ อืมๆ
complicate หรือความซับซ้อนของเงื่อนไขมันก็จะมีมากขึ้นและก็จะสามารถจัดแยกให้ได้ว่าร้านค้าขนาดใหญ่คุณจะดูแลยังไงร้านค้าขนาดกลางในห้างคุณจะดูแลยังไงร้านค้านอกห้างคุณจะดูแลยังไงร้านที่เช่าเป็นรายวันคือศูนย์อาหารเนี่ยมันมีบางทีมันมีเช่ารายวันคุณจะดูแลจัดการก็ยังไงแบบนี้ครับครับแล้วก็อย่างที่เรียนมันไม่ใช่แค่ร้านอาหารอย่างเดียวร้านค้าต่างๆก็ต้องดูแลด้วยเพราะเขาได้
อืม อือฮึ อืม ครับ อา อะฮะ อืม อือฮึ ครับ
รับผลกระทบทางอ้อมจากการที่คุณไม่ให้นั่งทานที่ร้าน
อืมใช่ใช่ คือมันเหมือนกับต้องจัดยาให้มันถูกกับโรคถูกกับเอ่อลักษณะของของเอ่อกิจการต่างๆไม่ใช่แบบเอายาชุดไปแล้วก็เหวี่ยงไปเลย สำหรับเอ่อผู้ประกอบการทุกประเภทกินยาชุดเดียวกันหมด
ครับ กินพารา <laughs> กินพาราอย่างเดียว
เออ <laughs>
ไอ้คนนี้ไข้เลือดออกกินพาราไปตายอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โห ครับ